สวชุดปัจจุบันครับจะหมดวาระในเดือนพฤษภาคม ซึ่งแน่นอนครับว่าสวชุดต่อไปเนี่ยไม่สามารถที่จะเลือกนายกรัฐมนตรีได้แล้วนะ เพราะตามบทเฉพาะกาลเนี่ยเขาเลือกได้ห้าปี ทีนี้เนี่ยก็ไม่ต้องไปปวดหัวละสามร้อยเจ็ดสิบห้า สามร้อยเจ็ดสิบหกอะไร เกินสองร้อยห้าสิบเธอมงเลย มงลงเลย เป็น เป็นรัฐบาลเลยทันที เลือกนายกเลยสวยๆ แต่สวก็ยังมีบทบาทอยู่ในการเลือกองค์กรอิสระครับ ไม่ว่าจะเป็นศาลรัฐธรรมนูญเนาะ ปปช ปปง กกต ทั้งหมดทั้งมวลที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของประชาธิปไตยต่างๆ ว่าจะมีอำนาจแทรกแซงหรือไม่อย่างไรสวเป็นคนกำหนดเลือกออกไปเหมือนเดิม โดยมาแล้วครับ ไทม์ไลน์ก็คือ สิบสาม พฤษภาคมครับ รับสมัครนะ อืม เก้า มิถุนายนครับ จะเป็นการเลือกกันเองนะ เป็นการเลือกไขว้ แล้วก็ไปเลือกเลือกกันเอง แล้วก็เลือกไขว้ แล้วก็เลือกกันไปสลับไปสลับมานะ โอ้ ปวดหัวอยู่ ระดับอำเภอ เธอ ต่อมาได้อำเภอแล้วใช่ไหม ไปสู้ต่อในระดับจังหวัด เหมือนเดิม ไขว้กันไป กันเองในกลุ่มอะไรก็ว่ากันไป นะ วันที่ สิบหก มิถุนายนก็จะเป็นการเลือกในระดับจังหวัด ยี่สิบหก มิถุนายนครับ จะเป็นเลือกในระดับประเทศ จากนั้นเนี่ย มงระดับประเทศเสร็จแล้ว กรกฎาคมจะเป็นการประกาศทั้งหมดว่าใครจะมงจากนั้นคุณเป็นสวเลย กี่ด่านไม่รู้ ไขว้กันไปไขว้กันมาเลือกสลับกันไปสลับกันมาปวดหัวไปหมด จนกระทั่งณขณะนี้มีคนเขาไปลองนะผู้ตรวจ ไปลองผู้ตรวจการแผ่นดินว่าเอ้ยจะมีหัวมีอะไรหรือเปล่า หรือยังไง อืม แล้วเมื่อมาร้องอะไรป่านนี้ล่ะ ตอนเขาเขียนรัฐธรรมนูญไม่ไปร้อง งงเหมือนกัน อืม อ่ะ ก็ตามนี้ใครจะสมัครก็เงื่อนไขเหมือนเดิม อายุ สี่สิบ ปีขึ้นไปมีเงิน สองพันห้าร้อย รายละเอียดอื่นๆไปหาอ่านเอา